อิฐพระองค์ดำ ตอนที่ 25 ห้องยุทธการขนาดใหญ่ขุดชอลึกลงไปใต้ดินกรุเพดานด้วยซุงไม้แดงขนาดเต็มโอบ แน่นหนาแข็งแรงขนาดลูกปืนคอตกก็ยังไม่พังเสียหาย ภายในห้องมีโต๊ะสนามสร้างจากปีกไม้ผู้การชายชื่นนั่งดูแผนที่ทหาร ที่กางอยู่เต็มโต๊ะเบื้องหน้าพร้อมกับท่านรองสวยชัย และผู้กองหานศึก หานศึก ตำแหน่งที่คุณตั้งรับเป็นตำแหน่งที่เปราะบางที่สุด ถ้าทหารพม่าหักเข้าทางคุณได้พวกมันถึงค่ายเราแน่ ระวังให้ดี สวยชัย คุณคอยเพิ่มกองร้อยสำรองไว้เป็นกำลังหนุนด้วย ครับผู้การ ทั้งรองผบ.และผู้กองหนุ่มรับคำแทบจะพร้อมเพรียง จากนั้นท่านรองผู้บัญชาการรบกล่าวต่ออีกในเชิงหารือ ผู้การครับ ตำแหน่งกราบซ้ายผู้กองชายแรงด้านนั้นก็ไม่น่าไว้วางใจแม้ดูเหมือนจะเข้าตีลำบากก็ตาม ผมเข้าใจ แต่กำลังที่เรามีอยู่ไม่มากพอ นักรบแกร่งกล้าอดีตนักเรียนนายร้อยที่ชื่อเทนแพร เงยหน้าขึ้นอีกครั้ง ยังไงยังไงคุณต้อง เข้าไปดูแลอย่างใกล้ชิดนะสวยชัย ถ้ามีการทุ่มกำลังเข้าทางปีกซ้ายจนเอาไม่อยู่ คุณปล่อยให้ฐานแตกได้เลยแล้วรีบถอนกำลังกลับเข้าค่าย เพราะแนวระเบิดของเรามากพอที่จัดการกับพวกทหารพม่า หันไปทางผู้กองหนุ่ม เอ่ยเสียงเครียด สีหน้าก็เครียดลง แล้วเรื่องเครื่องบินมีรายงานเพิ่มเติมเข้ามาหรือเปล่าหานศึก สายของเรารายงานเพิ่มเติมเข้ามาว่า T-33 สองลำยังซ่อมบำรุงอยู่ บรรทุกระเบิดได้ครั้งละ2 ลูก อ้อ รายงานอีกอย่างบอกว่าตอนนี้มีการลดจำนวนลูกหาบ เหลือเพียงไม่กี่ร้อย แต่ยังไม่ทราบกำหนดชัดเจนว่าจะเคลื่อนกำลังพลเมื่อไหร่ครับผู้การ สิ้นคำของผู้กองเหี้ยมหาญ ผู้การแคนเดียวถึงกับยกมือลูบหน้าคล้ายลบความหนักใจออกจากใบหน้า ทินทินอ่อง มึงนี่มันทหารอาชีพจริงๆ พึมพำเบาๆนึกคิดพาดพิงถึงเพื่อนรักเมื่อครั้งกระโดนครั้งที่อังกฤษยังปกครองพม่า โรงเรียนนายร้อยแห่งกองทัพพม่ายังไม่มีการกีดกันคนเผ่าพันธุ์อื่นเหมือนในปัจจุบัน ห้องยุทธการใต้ดินตกอยู่ในความเงียบชั่วขณะ ด้านหลังท่านผู้การคือ ผนังดินแต่กรุด้วย ไม้ปีกกันดินพังอีกชั้นเป็นปีกไม้แดงที่มอดปลวกและแมลง ขยาดเขี้ยว บนฝาไม้แดงมีกระดานแผ่นใหญ่ตีประกบ ข้างกระดานทั้งสองด้านประดับด้วยธงหนุ่มศึกหาร เหนือกระดานขึ้นไปมีพระบรมฉายาลักษณ์ล้นเกล้าล้นกระหม่อมทั้งสองพระองค์ประดิษฐ์อยู่ เสียงก้าวเดินพับๆมาหยุดเบื้องหน้าห้องยุทธการทหารนายหนึ่งทำความเคารพ ขออนุญาตครับ กองคาราวานมาตังและขบวนนักข่าวมาถึงแล้วครับ ทหารหนุ่มนายหนึ่งรายงานหาญศึกยิ้มอย่างดีใจเมื่อได้ทราบข่าว ผู้การพยักรับทราบ ทหารลดการทำความเคารพแล้วหมุนตัวเดินกลับหายไป เราไปต้อนรับพวกเขาหน่อยเป็นไรผู้กอง ผู้การ พูดเหมือนรู้ใจลูกน้องคนสนิท ผู้กองหนุ่มถึงกับรีบรับคำแล้วผุดลุกขึ้นเดินจำอ้าวออกจากห้องยุทธการนำหน้าทุกคน ท่านผู้การหันมายิ้มกับท่านรองสีหน้าของผู้สูงวัยทั้งคู่ดูจะมีแววเอ็นดูทหารหนุ่มผู้เป็นความหวังอีกคนของกองทัพ ตะวันคล้อยไปแล้ว แสงแดดอ่อนแรงลงขณะนั้นบ่าย 4 โมงกว่า แดนกับพวกถอดรองเท้าทิ้งไว้ที่หน้าประตูลวดหนาม ทหารยามสองคนตะเบะพึบพับแทนการกล่าวคำต้อนรับแสงคำเดินย่อตัวค้อมหลังนำเข้าไป ลานรอบฐานพระเจดีย์ ปูอิฐโบราณแผ่นโตๆพื้นอิฐเป็นมันลื่นเหมือนได้รับการขัดถูทุกวี่วัน ขัดจากหัวเข่าและก้นของไทยเมืองหางผู้ศรัทธายึดมั่นใน องค์พระนเรศวรมหาราช ตรงขอบฐานพระเจดีย์ที่ยกชั้นสูงขึ้นไป มีรอยขี้เทียนเก่าใหม่ติดอยู่เต็มกระถางธูปใบใหญ่ขนาดกระถางต้นไม้มีก้านธูปเสียบอยู่เต็มแทบทุกใบ ธูปเก่ามอดแล้วธูปใหม่ยังมีควันกรุ่น เหมือนว่า ควันธูปไม่เคยหมดไปจากลานพระเจดีย์ มีคนเข้ามาบูชาเยอะ ไหมครับครู ก็มากันทุกวันละค่ะมากบ้างน้อยบ้าง ไม่กลัวสายลับพม่าจะปลอมเข้ามาหรือครับประจวบถาม ยากค่ะ การตรวจตราค่อนข้างเข้มงวดพระเจดีย์อยู่กลางค่ายทหารนะคะคุณจวบ ไม่รู้จักหน้า ทหารยามไม่มีวันจะให้ผ่านเข้ามา แสงคำเดินเข่า ไทยทุกคนทำตาม เบกกี้เป็นฝรั่งไม่ถนัดท่านี้แต่เธอก็เต็มใจทำแม้จะเกะกะ โก้งเก้งอยู่บ้าง เมื่อทุกคนกราบเบกกี้ก็กราบ แม้ไม่ราบเรียบช่ำช้อยเฉกเช่นครูแสงคำแต่ก็เรียกเสียงพึมพำคล้ายแสดงความเอ็นดูจากไทยเมืองหางที่อยู่แถวนั้น แดนก้มกราบนอบน้อมกราบแรกที่หน้าผากแตะลานอิฐ หนุ่มใหญ่น้ำตาไหลด้วยความปีติตื้นตัน กราบครบ3 ครั้งลูบเกล้าเอาชัย ทดเข่าออกมาห่างๆแทบสุดลานอิฐ เพ่งมองพระเจดีย์เก่าคร่ำเต็มตา อิฐเก่าปูนเก่า ปูนแต่กระเทาะเป็นแห่งๆคงเป็นปูนโบราณที่เกิด จากการผสมปูนขาวกับทรายและน้ำอ้อยอะไรเทือกนั้น เขาเองไม่มีความรู้ทางโบราณคดี ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาเรียกว่าเจดีย์อะไรฝีมือช่างยุคใดสกุลใด แต่นั่นไม่สำคัญอะไรนัก รู้แต่ว่าพระเจดีย์ หมายแทนถึง พระมหาวีรราชเจ้าผู้ที่ชาวไทยเรียกว่าเจ้าฟ้าองค์ดำก็เพียงพอแล้ว อาจเก่าคร่ำอาจหม่นหมองไม่ปิดทองเหลืองอร่ามไปทั่วองค์ แต่ได้เห็นศรัทธาเห็นความเคารพเลื่อมใสของไทยเมืองหางก็ยิ่งใหญ่เกินพอแล้ว แดนนั่งพับเพียบแอนแต้มือหนึ่งเท้าไป ข้างๆเพื่อช่วยการทรงตัว อีกมือจับปลายเท้าเหมือนกลัวฝุ่นดินขี้เท้า จะร่วง ละเมิดสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของไทยเมืองหาง นี่คือ ที่ที่พระมหาราชเจ้าผู้กอบกู้อิสรภาพของชาวไทย เสด็จสู่สวรรคต พระองค์ยิ่งใหญ่สถานไตรภพ พระบารมีและ พระบรมเดชานุภาพของพระองค์ปกคลุมคุ้มครองชาวไทยไปทั่ว ประวัติศาสตร์กล่าวแม้ว่าพระองค์จะสวรรคตไปแล้ว แต่นับแต่นั้นเป็นต้นมา พม่าไม่กล้าตีไทยอีกเลยเป็นระยะเวลาร่วม200 ปี พระองค์เสด็จจากสวรรค์ลงมากอบกู้บูรณะผองชนเผ่าไทยที่ตกต่ำแต่กระจายเพราะการย่ำยีของมหาอาณาจักรที่เกรียงไกรกว่า พระองค์เสด็จลงมาปลุกไทย ไทยทั้งหลายให้ลุกขึ้นสู้ หากสู้ เรายังมีทางชนะ หากไม่สู้ไม่มีทางที่เราจะชนะ แดดลดความแรงลงไปอีกชาวไทยเมืองหางที่เดินทางมาไหว้พระเจดีย์เริ่มกลับ ออกจากค่าย มีการตรวจตราอย่างเข้มแข็งทั้งขาเข้าและขาออก ร้อยเอกหาญศึกจำอ้าวออกมามองหาสาวงามคนรักที่ได้ข่าว ว่ามาถึงแล้ว กระทั่งมาถึงกึ่งทางระหว่าง เรือนโรงกับองค์พระเจดีย์ก็เห็นร่างสูงระหงโปร่งบางในชุดผ้าถุงกับเสื้อคอป้ายแบบไทย ผู้กองหนุ่มร้องทักแต่ไกลแสงคำ ครูสาวได้ยินเสียง หันหายิ้มให้ เดินออกไป4-5 ก้าวผู้กองหนุ่มก็มาถึงด้วยความดีใจด้วยความลืมตัวหาญศึก รวบมือคนรักมากุม ประจวบมองเห็น เจ้าตัวเล็กก้มหน้าซ่อนสายตา แสงคำมาถึงเมื่อใด มาถึงนานและยัง สักครู่นี้เอง พี่ชายหานศึก หญิงสาวบิดมือออกการจับมือถือแขนของหนุ่มสาวยังเป็นเรื่องถือสากันในสังคมไทย หันไปมองแม่สาวเล็กน้อยก่อนที่จะพูดต่อ ผู้กองหานศึกนี่คุณรีเบคก้านักข่าว คุณรีเบคก้าคะ นี่คือร้อยเอกหานศึกที่แสงคำพูดถึง แม่สาวยื่นมือขวาไปสัมผัสผู้กองหนุ่มตามธรรมเนียมฝรั่งของตนที่คุ้นเคย สวัสดีค่ะคุณหานศึก แม่สาวส่งยิ้มให้อย่างเป็นมิตร นึกนิยมว่านายร้อยเอกกองทัพเมืองไทยผู้นี้ smart จริงๆสามหนุ่มหลังจากที่ไหว้พระเจดีย์แล้วเดินจับกลุ่มกันออกมาสมทบเบกกี้ที่ยืนทักทายกับนักรบเหล็กกล้าแห่งกองกำลังหนุ่มศึกหาญ ครูแสงคำแนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน รู้สึกถูกชะตากัน โดยเฉพาะแดนและหานศึกที่ต่างรู้สึกนิยม ชมชื่นอีกฝ่าย อาจเป็นเพราะทั้งคู่อยู่ในวัยไล่เลี่ยกัน ประสบการณ์ด้านลึกอาจคล้ายหรือใกล้เคียงกัน เจ้าตัวเล็กเองชื่นชมผู้กองเหล็กคนนี้มาก ห้าวหาญเปิดเผย ลักษณะท่าทีมีอำนาจเหมาะสมแล้วกับครูแสงคำ เชิญทุกคนครับ นายร้อยหนุ่มหน้าขาวเคราเขียวผายมือ เขาพูดภาษาไทยกลางได้ดีแม้ไม่คล่องเท่าครูแสงคำแต่ก็ฟังง่ายกว่าโกทุน ผู้การชายชื่นเชิญทุกท่านที่เรือนพักรับรอง แม้เรือนพักรับรองจะมองเห็นเป็นเรือนที่ปลูกอย่างตามมีตามเกิด แต่ก็ดีที่สุดเท่าที่มีในค่าย เรือนรับรองชั้นเดียวยกพื้นสูงราวเมตรเศษสร้างไว้เกือบริมขวาสุดของค่าย มีห้องนอน3ห้อง นอกชานกว้างขวางมีโต๊ะอาหารทำจากไม้กระดานใหญ่คงจะเป็นต้นสักขนาดใหญ่มากๆเพราะไม่เห็นรอยต่อของแผ่นไม้ แต่มีขนาดความกว้างไม่น้อยกว่า1 เมตรยาวเกือบๆ4 เมตรรอบโต๊ะใหญ่มีเก้าอี้หวายรูปทรงพิเศษ ตั้ง รายรอบเกือบ10 ตัว พื้นบ้านทำจากไม้กระดานแผ่นใหญ่หนาราวครึ่งนิ้วกระดานสะอาดสะอ้านแต่ยังขึ้นเงาปราบ ฝาบ้านกันด้วยแผงไม้ไผ่ขัดสาน หลังคา มุงหญ้าคาสภาพรวมๆบ่งบอกว่าคงเพิ่งสร้างไม่นานมานี่เอง ห้องน้ำแยกต่างหากออกจากตัวเรือน ทั้งหมดนั่งเรียงรายรอบโต๊ะท่านผู้การแขนเดียวนั่งหัวโต๊ะ ถัดทางขวามือคือร้อยเอกหาญศึก ผมชายชื่น ผู้บัญชาการรบของค่ายแห่งนี้ขอเป็นตัวแทนทหารและพลเรือนเมืองหาง กล่าวต้อนรับคณะนักข่าวที่มาเยือนค่ายเรา ผู้การกลางคน กล่าวอย่างเป็นทางการ ผมแดน ในนามของไทม์โพสต์ เรารู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนำเสนอข่าวสารการต่อสู้อันยิ่งใหญ่ของ กองกำลังกู้ชาติไทยใหญ่ แดนหัวหน้าคณะกล่าวตอบรับผู้การวัยกลางคน คุณแดน เราเรียกตัวเองว่าหนุ่มศึกหาญ ผู้กองหนุ่มใหญ่กล่าวเรียบๆครับผู้กองผมใช้คำผิด มื้อค่ำนี้ผมและท่านเจ้าเมืองขอเลี้ยงอาหารค่ำคุณและคณะของคุณ ผู้การวัยกลางคนยิ้มอย่างชายสูงวัยใจดี ท่านใช้ภาษาไทยกลางได้ดี ท่านสนทนาอยู่ครู่หนึ่งก็ขอตัวเพราะยังติดภารกิจอื่นๆอีก ท่านพยักหน้ากับผู้กองหนุ่ม หาญศึกขอตัวกับแขกแล้วตามท่านออกไป อากาศในค่ายเริ่มเย็นลงทุกทีทุกทีฟ้าเริ่มมืดลงทุกขณะ ทั้งที่เวลาเพียง5 โมงเศษเท่านั้น 2-3 วันมานี้สภาพอากาศบนแผ่นดินแปลกหน้า สอนให้กลุ่มนักข่าวจากกรุงเทพ เร่ง อาบน้ำแต่หัววัน วันแรกที่มาถึง พักกันที่บ้านพ่อหลวงแสนตำบลเมืองนะอำเภอเชียงดาว ที่นั่นอากาศว่าหนาวแต่ที่นี่ที่เมืองหาง ดูเหมือนจะหนาวหนักลงไปอีก แม้จะหนาวจัดสำหรับคนเมืองร้อนอย่างชาวกรุงเทพ แต่ความเคยชินที่ต้องอาบน้ำทุกวันทำให้พวกเขาทนต่อความรู้สึกเหนอะหนะ หนืดเหนื่อยตามเนื้อตัวไม่ได้ ถึงไม่มีฝักบัวไม่มีน้ำอุ่น มีแต่น้ำในโอ่งซีเมนต์เย็นเฉียบยิ่งกว่าน้ำแข็ง แต่พวกเขาก็อาบกันจนได้ใช้เวลาน้อยกว่าเดิมไม่ต่ำกว่า3 เท่า โดยเฉพาะคือไอ้ตัวเล็กที่มีอะไรคล้ายเด็ก แทบจะต้องกลั้นใจตักน้ำราดตัว ราดไม่กี่ขันก็รีบเข้าเสื้อเข้าผ้าแล้วก็แทบจะเป็นเข้ากองไฟที่ลานบ้านพัก